สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดบ้านกลางป่า สิบห้า ไร่ ต๋อย ไตรภพ ใช้เวลา ยี่สิบสาม ปี ปลูกต้นไม้เองกับมือกว่าแสนต้น เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ ต๋อย ไตรภพ ลิมปพัทธ์ ยอมเปิดบ้านสุด exclusive ให้รายการตีท้ายครัว ได้เข้าไปบุกบ้านกลางป่า สิบห้า ไร่ที่จังหวัดเชียงราย ที่ต๋อยเล่าว่าปลูกเองกับมือมาทุกต้น ที่ตรงนี้จากเดิมเป็นพื้นที่โล้นๆโล่งๆเลย ผมยืนยันได้เลยว่าป่ามันปลูกได้ มันปลูกได้จริงๆ ทุกต้นผมปลูกเองมากับมือ แม้กระทั่งต้นกดและต้นยวนผึ้งที่ใช้ห้าคนโอบ ผมก็ปลูกเองกับมือตั้งแต่ต้นเท่านี้ ยกนิ้วชี้ ใช้เวลา ยี่สิบสาม ปี ทั้งหมดที่เราทำ เราค่อยๆทำ ถ้าอยากจะปลูกป่าแบบนี้ ต้องปลูกผมซื้อมาเป็นหมื่นๆต้น แล้วก็ปลูกให้มันเท่าๆกัน แล้วเดี๋ยวมันแย่งกันขึ้นเอง ส่วนของผมไม่รู้ว่ามันจะเวอร์ไหม ผมปลูกประมาณกว่าแสนต้น เรื่องของการดูแลแรกๆ ต้องมีคนเอาวัชพืชต่างๆออกในช่วงสองปีแรก หลังจากนั้นก็สบายแล้วเขาโตเอง แต่ที่ผมทำสปริงเกอร์หมดเลย และที่สำคัญเราอยู่ติดริมธาร แล้วที่นี่มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่เยอะ แล้วเป็นกฎเลยว่าห้ามฆ่าสัตว์ ขนาดรังผึ้งใหญ่ๆก็ห้ามกิน อยากกินมาบอกไปซื้อให้ แต่ขอร้องว่าอย่ามาตีผึ้งในนี้ สาเหตุที่มาสร้างบ้านที่นี่เพราะผมมาเที่ยวเชียงรายแล้วชอบ ชอบผู้คน ชอบในความเป็นเมืองที่เงียบสงบ พื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ ในส่วนของตัวบ้าน ต๋อย ไตรภพ ได้ยกบ้านสไตล์อเมริกามาไว้ที่เชียงราย โดยเล่าว่า ในส่วนของบ้านเป็นสไตล์ rock home จริงๆ แล้วบ้านหลังนี้มาจากไม้สนจากมอนทานาทั้งหมด แล้วบ้านนี้ได้รับรางวัลที่หนึ่งของมอนทานา คนที่สร้างก็คือฝรั่งมาสร้างเองจริงๆ เมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว แต่ยังมีกลิ่นเหมือนไม้ตามเมืองนอก เพราะมันเป็นไพรวูด ผมเองยังไม่เชื่อเลยว่าผมมาอยู่ตั้ง สามสิบ ปีแล้ว แต่มันยังมีกลิ่นของไม้อยู่ มันมีกลิ่นของมันเอง เคล็ดลับในการสร้างบ้าน ในทางเข้าบ้าน ในทางใกล้บ้านคุณต้องปลูกไม้หอมไว้ เพื่อเป็นเสน่ห์ให้กับบ้าน โดยบ้าน ต๋อย ไตรภพ ปลูกไม้หายากอย่าง ต้นหอมหมื่นลี้ ต้นจันกระพอ ต้นกันนิกา พุทธสามสี ไว้บริเวณทางเข้าบ้าน ในส่วนของป่ามองด้วยว่าป่าสร้างได้ ต้นไม้ต้องปลูกได้ แต่จะปลูกยังไง ต๋อย ไตรภพจึงไปถามผู้รู้ เขาก็บอกวิธีมาว่าทำยังไง ก็ให้ปลูกห่างกันต้นละหนึ่งเมตร เราคิดจะบ้าหรอ เขาบอกปลูกเลยเดี๋ยวมันขึ้นเอง เดี๋ยวมันจะแย่งกันขึ้น ก็เป็นไปตามที่เขาว่า พอปลูกในพื้นที่ถี่ มันก็แย่งกันสูง ถ้าปลูกห่างมันจะออกแนวกว้าง ห้าปีผ่านไปต้นไม้ผมสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร มันแป๊บเดียวจริงๆ ตอนนี้บางต้น สิบ เมตรแล้ว บ้านเราก็กลายเป็นป่าจริงๆ มันเป็นงานอาร์ตที่ธรรมชาติเลือกเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ